ขวดพลาสติกและกระป๋องที่สวีเดนมีค่าอย่าทิ้ง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนนะคะว่าสวีเดนเป็นประเทศที่มีการกำจัดขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นอันดับต้นๆของโลก วันนี้ขอนำเสนอแค่ส่วนเล็กๆของการรีไซเคิลขยะด้วยกุศโลบายอันแยบยล รู้ไหมคะว่าขวดพลาสติก กระป๋องน้ำอัดลมหรือแอลกอฮอล์ที่ซื้อตามท้องตลาดในราคาปกติ เขาจะบวกราคาเพิ่ม 1-2 โครน เพื่อเป็นค่ามัดจำ และจะได้เงินคืนถ้าเรานำมาแลกในระบบของการรีไซเคิลขยะ โดยเอามาหย่อนที่ตู้ตามร้านสะดวกซื้อที่เขาได้จัดวางไว้ บนจอมอนิเตอร์ก็เป็นการโชว์ว่ามีกระป๋องกี่ขวด ขวดพลาสติกกี่ขวด และจำนวนเงินที่เราจะได้คืนค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะคะ ถ้ากดผิดชีวิตเปลี่ยน ถ้าเราต้องการบริจาคให้กดปุ่มสีส้ม แต่ถ้าต้องการเงินคืนให้กดปุ่มสีเขียวค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ใบเสร็จหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นคูปองส่วนลดของการซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อที่เราทำการแลก และต้องเป็นสาขาเดียวกันเท่านั้นค่ะ อ้อ อย่าลืมคืนสลิปตอนที่เราจะกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ ที่นี่มีบริการชำระสินค้าด้วยตัวเอง ก่อนออกทุกครั้งก็จะต้องนำใบเสร็จมาสแกนเพื่อที่จะออกได้ค่ะ เงินคืนอาจจะได้ไม่เยอะ แต่ถือเป็นการลดขยะลดภาวะโลกร้อนได้ดีเยี่ยมค่ะ